ของพี่หลงผิด ลงในยศศักดิ์ในความยิ่งใหญ่จึงทะนงตัว จนลืมเจ้าไปชั่วขณะหนึ่งแต่ว่าตอนนี้พี่กลับมาหาเจ้าพี่สำนึกผิดแล้วพี่รักเจ้าคนเดียวเท่านั้นเจ้าให้อภัยพี่เถิดรจนา
มันสายไปแล้ว เก็บความรัก เก็บคำขอโทษของพี่ไป บ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับพี่อีก
โถยอดรักของพี่ พี่ขอโทษพี่รู้ว่าเจ้ากำลังท้องอยู่ ให้พี่เนี่ยได้อยู่กับเจ้าเถิดหากลูกเกิดมาแล้วจะได้มีพ่อดีกับพี่เถอะนะ
ฉันเลี้ยงลูกได้ ฉันบอกให้ออกไป ออกไปสิ ไป
เดี๋ยว นี่กูผิดอะไรเนี่ย
รู้มึงหงิดไง
เอ้าไอ้บ้านี่โมโหเต่ามาเผาก็ไผ่
พูดไปพูดว่าอะไร
โมโหเต่าเผาก็ไผ่
ลุกขึ้น ตอนนี้เมียกูงอนอยู่เนี่ย
เอ้างอนแล้วเหรอเมียมึงไง
กูไปง้อแล้วเขาไม่คืนดีด้วย
ไม่เกี่ยวเลยกูแล้วกูต้องกลับบ้านด้วย
เฮ้ยไม่ได้มึงช่วยกูหน่อย
ช่วยอะไรกัน
ไปง้อเมียกูหน่อย
เฮ้ยตกลงไว้20,000ไม่มีการง้อ
เฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยสิกูเพื่อนมึงนะ
จะกลับบ้านกูแล้ว
กูให้ตังค์
อย่าทะลึ่ง
กูจ้างมึง
อย่า
ให้20,000
รอแป๊บเดี๋ยวกู
มึงนี่เก่งเงินจริงๆเลย คบได้ไหมเนี่ย
มันเป็นยังไงล่ะฮะ
ยังไงล่ะ
แสนงอน
ฉันไม่ได้แสนงอนนะฉันพูดความจริง ฉันจะดีได้ยังไงล่ะ
ก็รู้แล้ว ก็ให้โอกาสมันสักครั้งหนึ่ง
ให้โอกาสเหรอ เขาทำกับฉันแบบนี้พี่ก็เห็นน่ะ
ผัวกันเมียกันโว้ย
เอ้าผัวกันเมียกันแล้วดูทำสิสิ่งที่ทำฉันรับไม่ได้
มันก็สำนึกผิดแล้วนี่ไง
พอแล้วฉันเข็ดแล้วพี่เอา
แล้วจะเอายังไงอ่ะ
เจ้ายังไงล่ะฉันไม่ดียังไง เอออะไรของพี่ยาวเนี่ย
คนมันใจร้อนอยู่อะ วันหลังก็มาใหม่เว้ย
กูให้มึงตั้งเยอะมึงแค่นี้เหรอ
มันไม่คุยกับเรามันเอาเรา
เฮ้ย เดี๋ยวเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรนี่ใคร
กูไม่ใช่ยาว
ไอ้นี่ใครครับเนี่ย
กูจะพ่อยางตัน
เจ้าพ่อนี่มายังไงเนี่ย
เดินผ่านศาลแล้วมึงไม่ยกมือไหว้กู
เอาผมขอโทษครับผมขอโทษ
มึงเป็นใครอะ
ผมชื่อนพดลอันนี้
มึงเป็นใครอะ
ชื่อรจนา
มึงเป็นอะไรกันเนี่ย
เป็นผัวเมียกันครับ
ไม่ใช่เลิกกันแล้ว
ยังไม่ได้เลิกตอนนี้
ทะเลาะกัน
เมียงอนผมอยู่
มึง
กำลังจะมาง้อ
ทะเลาะกับผัวมึงเรื่องอะไร
นุ่นทะเลาะกับนุ่นเมียนี่ผัวนุ่นนี่ผัว
มึงทะเลาะกันทำไมกูไม่ชอบคนทะเลาะกัน
กันเนี่ยนอกใจทิ้งฉันนะ
มึงไม่คืนดีกันเดี๋ยวนี้เลย
สำนึกผิดแล้ว
มึงไม่คืนดีกัน
ไม่ฉันไม่คืนดี
ถ้ามึงไม่คืนดีเดี๋ยวกูจะแหกไอ้พนันทั้งเมียมึง
เฮ้ย อะไร
แหกออกเมียมึง
แหกอกไม่เอา
มึงไม่คืนนี่มึงเคยกูแหกนะ
ไม่ได้ ขึ้น
มึงดีกันเลย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เดี๋ยว
ดีแล้วจ้ะ
ดีแล้วครับดีแล้วครับ
มึงรักกันนะกูชอบคนรักกันถ้ามึงดีกันแล้วกูไปละ
ไปนู่น อะไร ไปเลย
อ้าว กูขึ้นมาใหม่เลย
ไม่หายหมดเลย
ปัญญาอ่อน
ไปกลับบ้านอ่ะ
ไปกันไปไปให้พ้นเลยไป
นี่เป็นอะไรเนี่ยนี่ใคร
กูเจ้าแม่ยางควง
เอ้า เจ้าแม่มาไงครับเนี่ย
กูมาตามหาผัวกู
ใครอะใครผัวเจ้าแม่
ผัวกูจะพ่อยางตัน
เอาก็พ่อยายตอนไปเมื่อกี้จ้ะ
อ้าวไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ใช่
แล้วผัวกูมาทำไมอ่ะ
มาสั่งให้ดีกันเนี่ย
อ้าว
ทะเลาะกันอยู่ไง
มึงทะเลาะกันแล้ว
ครับ
แล้วมึงดีกันหรือยังเนี่ย
ยังเลย
มันทิ้งหนูแม่
อ้าวมึงทิ้งมันทำไม
สำนึกผิดแล้วครับตอนนี้กลับอกกลับใจแล้ว
อ้าว ไอ้มันจำเรื่องผิดแล้วก็คืนดีกับมันดิ
ไม่ได้นะหนูไม่ยอมนะมันนอกใจ
มึงก็คืนดีกับมันเลย
ไม่เอา
มึงจะคืนไม่คืน
หนูไม่คืน
ถ้าไม่คืนเดี๋ยวกูพนันของผัวมึงนะ
เฮ้ยอะไร
เดี๋ยวกูควักใจผัวมึงนะ
พอใจไม่เอาไม่เอาหนูไม่เอา
มึงจะคืนเนี่ย คืนดีกันเดี๋ยวนี้เลยคืนดีกันเดี๋ยวนี้เลย
ดี
จ้าจ้าแม่หนูดีแล้วจ้าแม่
คืนดีกันหรือยัง
จ้าหนูดีแล้วจ้า
เอองั้นกูไปแล้วนะ กูไปแล้วนะ
อะไรวะ
เมื่อไหร่จะไปกันสักทีเนี่ยบ้าน
เป็นอะไร
กูเหนื่อย
แหมเล่นนิดเล่นหน่อยบนเดี๋ยวเถอะ
เอ้าอันนี้เป็นอะไรเนี่ย ใครเนี่ย
หนูกูมาเอง
กูมาอีกแล้วเหรอ
ค่ะ
เอามายังไงไปยังไงเนี่ยมายังไง
หนูหิวน้ำแดงอ่ะ
พี่อย่าทิ้งกูมาเห็นไหมฉันก็ไม่เอาไปให้แล้วน้ำแดง
นู่นไงน้ำแดง
ใช่น้ำแดง
ได้น้ำแดงนะ
หนูไปเอาน้ำแดงกันนะ
ไปเอาเลยไปเอาเลยไปเลย
ตั้งแต่พี่ไปนะฉันก็ทิ้งเลยกุมารน่ะ
หนูไปเอาน้ำแดงก่อน
ไม่ได้ถวายน้ำแดงเลย
มันแน่ มึงหิวน้ำแดงหรือมึงหิวแบงค์แดง
ได้น้ำแดงแล้ว
เฮ้ย หิวน้ำแดงมาด้วย
หนูมาทำไมเนี่ยลูกมาทำไม
น้ำแดง มายังไงเนี่ย
เดี๋ยวหนูกินน้ำแดงก่อน
เออ
จะหมดแล้วอีกนิดหนึ่งกินให้หมดเลย
พอแล้ว
ตังเราหายไปไหน
เดี๋ยวนี้เก็บไว้ให้เดี๋ยวหาย มายังไงหนูมายังไงเนี่ย
มานาเป็นอะไรกันอ่ะ
ฮะ ก็เมียนะกำลังงอนน้าอยู่เนี่ย
เมียนางอนทำไมอ่ะ
ก็เนี่ยทิ้งน้าไปอะลูก
อ๋อนาอย่าทิ้งกันนี่
ตอนนี้สำนึกผิดแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
กลับมาหาแล้วมาคนเดียวแล้วเมียคนเดียว
อย่าทิ้งนะอย่าทิ้งนะ
ไม่ได้ไม่เอาแล้วพอ
นี่ถ้าทิ้งนี่เราร้องไห้เลยหนูเคยแล้วร้องไห้อย่างเหี้ยเลยครับ
ทำไมร้องไห้ทำไม
เมียทิ้ง
ก็ร้องไห้ไปแล้วไง
ไอ้หนูเป็นเด็กอยู่ไม่มีเมียมีไม่ได้
หนูไม่มีเมียอานาดีกันเลย
ไม่ดีไม่เอาแล้ว
ถ้าไม่ดีไอ้หนูขี้มันตรงนี้เนี่ย
ไอ้ยายา
นี่อยู่ตรงนั้นเลย
มานี่
ก็ดีแล้วเนี่ย
ดีอะไรดิ
มานี่
ดีแล้ว
ลุกมา
ถ้าไอ้น้าดีกันแล้วน้าก็ต้องไปหอมแก้มกันเลย เอาไง
ไม่เอา
ดีมากลูก
แม่
ไอ้หนูจะดูหน้าหอมแก้มกันน่ะ
ไม่ต้อง อย่าเข้ามานะพี่นพดล
ฮะ
ดูไอ้น้ำหน้าหอมแก้มกันเลย
เดี๋ยวเอาไป200กันนี้
จะให้อยู่แล้วจะให้อยู่แล้ว
ไม่ต้องเลยไม่เอาไม่ให้หอม
หอมแก้มกันเลย
เอา
ไม่
ทำไมหอมล่ะ
ถ้าไม่หอมเดี๋ยวหนูขี้แม่งตรงนี้นะ
เฮ้ยไม่ได้
นี่ยังไงเนาะ
ก็หอมทุกคืนในคืนนี้จะมาเล่นตัวทำไมเนี่ย เดี๋ยว หอมแล้วหอมแล้ว
เอาอีกเอาอีก
พอเหอะมึงนี่เหมือนอดอยากนะ
อ้าว ไหนบอกเบิ้ลได้ให้500ไง
200พอ
ไว้งานหน้ามั่งงานหน้า
อ๋อดีกันยังอ่ะ
ดีกันแล้วดีแล้ว
ดีกันหนูไปแล้วนะ
เอาไปเลยลูก
ยังไม่ออกเลย
เอาให้ออกสิ
ทำไมไม่ออกวะเดี๋ยว เอ๊ะธรรมดามันออกแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนท่าก่อนเปลี่ยนท่าก่อน ทำไมไม่ออกท่านี้เมื่อคืนออกแล้วนะเนี่ย เปลี่ยนท่ากันเปลี่ยนท่าก่อน ออกสักทีเดี๋ยวมานะ
ไปไหน
อาบน้ำก่อน
นี่
นี่
น้องมานี่เลย ขอบใจมาก
ให้ดีกันดีกัน
พี่ขอโทษนะ อดีตมันผ่านไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้
ในช่วงเวลาเดียวกันที่เจ้าหนักก็มาเห็นภาพ
แต่ว่าปัจจุบันนั้น พี่รักเจ้าคนเดียว จะเชื่อใจพี่เถอะ
บาดตา